สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง กำเนิดอักษรไทย จัดทำโดย นางสาวทอฝันมูลมณี และนางสาวยลดา ศรแก้ว เสนออาจารย์กิตติราช พงษ์เฉลียว กำเนิดอักษรไทย ดัดแปลงมาจากอักษรมอญ และคิดอักษรไทยเพิ่มขึ้นใหม่ มีสระและวรรณยุกต์ให้พอใช้กับภาษาไทย อักษรไทยสมัยพ่อขุนรามคำแหงเรียกว่า ลายสือไทย ลายสือไทยมีกล่าวในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงตอนหนึ่งว่า เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้า ศกปีมะแม พ่อขุนรามคำแหงใคร่ใจในใจแลใส่ลายสือไทย ลายสือไทยนี้จึงมีพ่อขุนรามคำแหงผู้นั้นใส่ไว้ ปี หนึ่งพันสองร้อยห้า เป็นมหาศักราชตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก อักษรสมัยพ่อขุนรามคำแหงดัดแปลงมาจากอักษรขอมหวัด มีดังนี้ คือ ตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ยอผู้หญิง ฎอชฎา ฐอฐาน นอเณร ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอ ธอธง นอหนู ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ และหอหีบ และได้เพิ่มพยัญชนะและวรรณยุกต์ให้พอใช้กับภาษาไทยในสมัยนั้นได้แก่ ตัวขอขวด ฆอระฆัง ซอโซ่ ฎอชฎา ดอเด็ก บอใบไม้ ฝอฝา ฟอฟัน ออ่าง และวรรณยุกต์เอกและโท
สระและพยัญชนะในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนั้น จะเขียนเรียงอยู่ในบรรทัดเดียวกัน และสูงเสมอกัน เขียนสระไว้หน้าพยัญชนะ ยกเว้น สระอะ สระอา จะเขียนอยู่ข้างหลัง ส่วนวรรณยุกต์เขียนไว้ข้างบน การใช้สระ สระอะ เมื่อมีตัวสะกด ใช้พยัญชนะซ้อนกัน เช่น นอหนู ไม้เอก ตามด้วยงองูสองตัว อ่านว่า นั่ง ขอไข่ และตามด้วยบอใบไม้สองตัว อ่านว่า ขับ สระเอีย ใช้ยอยักษ์แทน เช่น สอเสือ ยอยักษ์ ตามด้วยงองู อ่านว่า เสียง ถ้าไม่มีตัวสะกด ใช้สระอี โดยไม่มีไม้หน้า สระอัว ที่ไม่มีตัวสะกด ใช้วอแหวนสองตัว เช่น ตอเต่า ตามด้วยวอแหวนสองตัว อ่านว่า ตัว สระอือ และสระอ ที่ไม่มีตัวสะกด ไม่ใช้ออ่าง เช่น ชอช้าง สระอีไม้เอก ฉี่ อ่านว่า ชื่อ พอพาน ไม้เอก อ่านว่า พ่อ สระอึใช้สระอิและสระอีแทน
กลม
เช่น ขิน อ่านว่า ขึ้น จีง อ่านว่า จึง ตัวมอม้า ที่เป็นตัวสะกดใช้นฤคหิต เช่น กอไก่ ลอลิง ตามด้วยนฤคหิต อ่านว่า กลม กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ